แม่ครับแม่ครับปิดเทอมนี้หนูอยากการทรงผมใหม่ดีเทะคับโห<ฮ><ฮ>ได้เลยแม่จัดให้งั้นเอาทรงนี้มานัดทิวเอาครับแม่จัดไปคะ่ะนัดทิวก็รีบวิ่งไปหาท่านช่างเลยค่ะแล้วก็บอกว่าอยากได้ทรงนี้อ๋อ ได้เลยครับเดี๋ยวช่างจัดให้จะรอช้าอะไรล่ะคะก็รีบให้นัททิวนั่งก่อนเลยช่างครับจะขอต่ำต่ำนะครับโอเคงั้นเราเอาต่ำต่ำประมาณนี้นะช่างก็บอกนะคะว่าหัวนัททิวต้องแบบต่ำต่ำถ้าเกิดสูงมันจะไม่สวยนัททิวก็เตรียมตัวตัดเอาช่างปิดหัวแล้ว แล้วก็เป็นแบบตามเดิมค่ะพอพันคอปุ๊บก็จะกระจีอีกแล้วโอ้ยนัททิวไม่เลิกบาจีคอสักทีมาค่ะช่างก็จะเปิดข้างให้ก่อนนะคะทุกคนพอตัดเปิดข้างถึงจะได้แกะร้อยค่ะช่างก็จัดการเอาปัตเตอเลียนนะคะมากันที่ขอบให้นัททิวก่อนเลย ช่างก็เริ่มดูแล้วนะคะว่าลายจะต้องเป็นประมาณไหนช่างก็เอาปัตรเตาเลียนไปการขอบก่อนนะคะจากนั้นก็เริ่มแกะลายแล้วคะ่ะน้องครับอีกฝั่งหนึ่งมันบ้างเกินไปจะเอาลายดีพื้นไหมครับเอาครับแด้นี้ครับ ได้เลยครับจัดไปช่างก็จัดการแกะลายอีกครั้งให้เลยค่ะ<ม>และยังไม่หมดยังมีบากคิ้วอีกด้วยอทุกคนโอ้โหนาทิว้วแบบนี้ก็เท่เกินต้านละสิ <c oughs> ใช้แปปเตเลียนแกะลายเสร็จแล้ว <c oughs> ช่างก็จะกันรอยให้เข้มขึ้นเลยค่ะ <c oughs> และแล้วก็กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขอให้บอกอยากได้แบบไหนจัดให้เลยครับว่า <Wow. S 1> เป็นไงนะทิวชอบไหมชอบครับไหนลองหันฝั่งนี้มาดูหน่อยโอ,อ้โหฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกข้างโอ,อ้โห و. อย่างเทอะครับทุกคน <c oughs> ทุกคน <c oughs> ชอบหลายฝั่งไหนมากกว่ากันคะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยหรืออยากให้ทิวเกลายอะไรอีกคอมเมนต์มาเลย <c oughs>